สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับช่องแม่เขียวกินขี้เหล็กนะจ้าเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดน มื้อนี้แม่เขียวสิต้มเขียดน้อยเด้อจ้า ต้มส้มเขียดน้อย ก่อนอื่นกะตะไคร้กับข่านะจ้าเนาะ ใส่ลงไป
ตะไคร้กับข่า
นี่ก็น้ำฟดแล้วก็ใส่เขียดน้อยจ้ะ มื้อลาไปเก็บเห็ดแม่นบ่ ไปรถผู้ใดสรุป ผู้ใดขับ โอ้ แต่ข่อยนอนหลับตาลง ข่อยก็เห็นแต่จูมเห็ด เห็ดถ่านนะ <laughs> มันงามแหมเนี่ยปอง ไปลูกไป ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ เออ พอถึง ครับลูก บ่ชอบกินแม่ แม่ชอบหา ใส่ใบบักขามเด้อพี่น้อง มาที่นี่ ใส่ไปหลายๆ เลยจั่งแซ่บสมๆ ใส่บักพริกจ้ะพี่น้อง บักพริกก็ตำจั่งซี้แหละมันจั่งเผ็ด โคลเคลนี่แหละ ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกจ้ะบัดทีนี้ เพราะว่าตำใส่เกลือแน่แล้ว แล้วมันสิเค็ม ผักอีตู่บ่มี ใส่ผักขาแทนพี่น้อง เก็บนำข้างเฮือนนี่แหละ เก็บอยู่ข้างเฮือนนี่ละ ยอดผักขาก็แซ่บคือกัน ส่ำนี้พอจ้ะ สีสันน่ากินแล้ว ปรุงรสก็แซ่บแล้วเด้อจ้ะ ที่ต่อไปก็ผักขากับต้นหอมจ้ะ อีตู่บ่มี เรียบร้อย รอเสิร์ฟจ้าพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเขียวกินขี้เหล็กให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า